ชาวลัคนาราศีกันย์ พิจิก ธนูและมีนสี่ลัคนาราศีนี้นะคะ ในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ค้าขายดีมาก ใครที่ทำการค้านะคะ ใครที่ค้าขายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ใครที่ทำธุรกิจนั่นแหละนะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะได้ผลตอบแทนที่ดี ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เรียกว่าค้าขายดีกำไรงอกงามกำไรงอกเงยนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะ บางคนอาจจะแบบว่าค้าขายหยิบสิ่งนั้นสิ่งนี้มาขายแต่ว่าได้กำไรน้อยนะคะ กำไรไม่คุ้มทุนไม่คุ้มค่าแรงก็ว่ากันไป แต่ช่วงนี้ค่ะจะได้กำไรดีนะคะ แล้วก็อาจจะได้แบบ คอนเนคชั่นดีๆ คอนเนคชั่นใหญ่ๆนะคะ ที่จะมาอุดหนุนสนับสนุนคุณนะคะ ก็ทำให้คุณค่ะนะมีรายได้ดี มีกำไรดีมากในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่ไม่กี่วัน แต่นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะสำหรับคนที่ทำการค้านะสำหรับสี่ลัคนาราศีนี้นะ จนว่าก็ดีใจด้วยนะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะขยันขายนะคะ ช่วงนี้ก็แบบว่าไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็การตลาดเนี่ยคือใส่ให้เต็มที่ทำให้มันปังๆไปเลยนะคะ เพราะนะคะจะเป็นช่วงที่คุณกอบโกยได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ